The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แนวช่องบกเดือดค่ะช็อตทหารเขมรไม่ยอมถอยเจอนักรบชุดดำเตรียมใช้กำลังไล่สุดท้ายต้องถอยค่ะ แนวช่องบกเดือดค่ะช็อตทหารเขมรไม่ยอมถอยแต่พอฝ่ายไทยทหารไทยนะขึงขังและก็แสดงออกถึงการเตรียมพร้อมที่จะใช้กำลังทหารเข้าผลักดันทหารเขมรค่ะจึงยอมถอยออกไปแล้วก็ได้พยายามกลบหลุมที่ขุดเอาไว้ด้วยค่ะ
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพในโลกออนไลน์ค่ะบอกว่า สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารเขมรมีการแอบขึ้นมาสร้างที่มั่นขุดคูเรสที่เนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบกค่ะทหารพรานไปลาดตระเวนเจอเขมรกำลังเสริมกำลังเนิน เจ็ดสี่ห้า เกือบร้อยนายอาวุธครบมือค่ะซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวออกไปก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้เปิดเผยถึงกรณีปรากฏภาพนะทหารกัมพูชาลุกล้ำพื้นที่เนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบกในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยพบการสร้างฐานที่มั่นขุดคูเลสนะคะสนามเพลาะนะคะแล้วก็เตรียมตั้งฐานพร้อมกับเสริมกำลังเกือบร้อยนายอาวุธครบมือเตรียมรับมือทหารไทยค่ะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยทางกองกำลังสุรนารีค่ะได้ให้ไปตรวจสอบพบมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ได้มีการรายงานให้ตนได้ทราบโดยทางกองกำลังสุรนารีได้เข้าไปพูดคุยกับทหารกัมพูชาจนกระทั่งมีข้อสรุปได้ยกเลิกการขุดคูเรสดังกล่าวนะคะแล้วก็ตกลงถอนกำลังทหารเนี่ยออกจากพื้นที่ทับซ้อนทั้งสองฝ่ายค่ะก่อนจะมีการนัดพบกันตามห้วงเวลาโดยไม่มีอาวุธรวมถึงได้มีการพูดคุยเรื่องของการลาดตระเวนร่วมกันค่ะโดยคุณวัฒนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้รายงานบอกว่าทัพภาคสองแจ้งภาพทหารเขมรลุกล้ำเนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบกเป็นภาพจริงนะขุดคูเลสเตรียมสร้างฐานที่มั่นแต่ทหารไทยกองกำลังสุรนารีบุกเจรจาจี้ให้ถอนกำลังออกไปแล้วนัดลาดตระเวนร่วมกันแต่พบยังมีบางจุดที่ยังไม่ถอยนะทำแนวช่องบกตึงเครียดทหารเขมรยังยึดพื้นที่ล้ำอธิปไตยไทยทหารแจ้งชาวบ้านงดเที่ยวช่องบกตลาดช่องอานม้าจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกตินะแล้วก็มีการแปะคลิปไว้นะทหารเขมรเหิมรุกอธิปไตยไทยนะซึ่งในรายงานข่าวค่ะจากกองทัพภาคสองค่ะได้จากกรณีภาพทหารเขมรลุกล้ำพื้นที่เนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั้น เป็นภาพจริงนะทหารกองกำลังสุรนารีพบว่าทหารเขมรแอบขึ้นมาสร้างฐานที่มั่นสร้างคูเลสสนามเพลาะเตรียมตั้งฐานพร้อมเสริมกำลังเกือบร้อยนายอาวุธครบมือเตรียมรับมือกับทหารไทยค่ะแต่ทหารไทยตรวจพบกันแล้วก็ได้มีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปเพราะเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายต้องไม่มีกำลังของฝ่ายใดเข้ามาวางกำลังนะเบื้องต้นนะทหารเขมรก็จะไม่ยอมถอยนะแต่พอทหารฝ่ายไทยเนี่ยขึงขังแล้วก็แสดงออกถึงการเตรียมความพร้อมที่จะมีการใช้กำลังทหารเข้าผลักดันทหารเขมรค่ะจึงยอมถอยออกไปแล้วก็ได้พยายามกลบหลุมที่ขุดเอาไว้ด้วยนะโดยตกลงกันว่าให้มีการลาดตระเวนแล้วก็นัดพบกันทุกๆสัปดาห์หรือทุกเดือนนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานว่ายังมีในพื้นที่ช่องบกจุดอื่นค่ะที่ทหารเขมรล้ำอธิปไตยไทยเข้ามากกว่าร้อยเมตรเลยทีเดียวนะที่ทหารไทยเนี่ยเจรจามาหลายครั้งให้ถอยออกไปแต่ทหารเขมรยังคงไม่ยอมถอยทหารไทยก็ยังคงกดดันอยู่นะขณะที่เพจฮักนะน้ำยืนนะได้รายงานว่าฝ่ายความมั่นคงได้แจ้งข่าวไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเกิดความตึงเครียดเนื่องจากทหารกัมพูชานำกำลังเข้ามาละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทหารไทยจึงมีความจำเป็นเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าตรวจในพื้นที่ช่องบกและอาจนำไปสู่การใช้กำลังทหารได้เพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนจึงขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายในตลาดช่องอ่านม้าชะลอการเตรียมสินค้าขึ้นมาขายที่ตลาดส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยงดการขึ้นมาท่องเที่ยวในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์ในพื้นที่ช่องบกและก็ช่องอ่านม้าจะคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แหล่งข่าวทหารเผยลับกองทัพเขมรไม่ถอยสั่งหันปืนใหญ่ทุกกระบอกที่ฐานชายแดนศรีสะเกษเข้าประเทศไทยแล้ว ปราสาทโดนตวนบริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษส่อวิกฤตค่ะทหารเขมรขนกำลังรบแน่นพร้อมเปิดฉากปะทะแล้ว ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าในตอนนี้นะคะคนไทยทั้งประเทศต่างพากันเฝ้าระวังไปอยู่จุดเดียวนั่นก็คือชายแดนไทยเขมรบริเวณปราสาทตาเมือนธมค่ะ ที่มีเหตุให้ปะทะคารมกันตลอด สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาของทหารไทยและทหารกัมพูชา แต่ว่ามีอีกสถานที่หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้ว่าอันตรายไม่ต่างจากบริเวณปราสาทตาเมือนธมนะคะ นั่นก็คือบริเวณปราสาทโดนตวนค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งศรีสะเกษหลังจากที่เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนค่ะ คุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กนะคะ ผู้สื่อข่าวสายทหารได้เปิดเผยว่ากองทัพกัมพูชาสั่งประชิดบริเวณดังกล่าวหลายร้อยคน แถมยังยึดพื้นที่สูง ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การรบที่ค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ แต่ว่าข่าวนี้ไม่ได้เป็นที่ฮือฮาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนจำนวนมากยังจับจ้องไปที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ เพราะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยังยั่วยุถี่เหลือเกินค่ะ ต่างจากฝั่งปราสาทโดนตวนที่เงียบสนิทนะคะ แต่ว่ากำลังพลเขมรแน่นพรึบค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของพี่เล็กก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้งค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ มีรายละเอียดบอกว่าแม้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมของทั้งไทยและกัมพูชาได้ทำข้อตกลงกันแล้วว่าต่างฝ่ายต่างถอยไปฐานที่มั่นของตัวเอง แต่ว่าในความเป็นจริงทหารกัมพูชาก็ยังคงปักหลักไม่ได้มีการถอยไปไหน ยังคงอยู่ในจุดเดิมตลอดแนวหลายจุด แม้ว่าทางกองกำลังสุรนารีของกองทัพภาคที่สองพยายามจะเข้าไปพูดคุยกับทางกองทัพกัมพูชา ก็สามารถจะพูดคุยและตกลงกันได้แค่บางจุดแต่ว่ามีอีกหลายจุดค่ะที่ไม่ได้สามารถตกลงกันได้ โดยเฉพาะบริเวณปราสาทโดนตวนใกล้ๆกับผามออีแดง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากปราสาทเขาพระวิหาร พบว่าทหารเขมรวางกำลังเอาไว้ตรงนั้นเพียบค่ะ รวมถึงปืนใหญ่ทุกกระบอกที่เขาวางเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็หันมาทางฝั่งไทย อีกทั้งยังมีการเตรียมพร้อมปฏิบัติการด้านทหารในบริเวณนั้นอย่างเต็มที่ โดยทางด้านของพี่เล็กค่ะก็เสริมอีกว่าข้อมูลเหล่านี้มาจากทหารในพื้นที่ที่แจ้งมาว่ามีความเคลื่อนไหวที่มันสะท้อนให้เห็นว่าทางกัมพูชาก็มีความพร้อมที่จะสู้รบใกล้ๆกับปราสาทโดนตวนค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรหายห้าวแน่ อดีตหน่วยจู่โจมปักธงชัยประกาศนัดรวมตัวนักรบชุดดำอดีตปัจจุบันชนทหารกัมพูชาป่วนไทย อดีตทหารพรานชื่อดังค่ายป่าธงชัยสุดทนกับภาพที่เขมรบุกดินแดนไทยประกาศนัดรวมตัวอดีตนักรบบุกปราสาทตาเมือนธม ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดเนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบกอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีนะคะ โดยขุดคูเลตสร้างฐานที่มั่นนะคะ ซึ่งทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางค่ะ แม่ทัพภาคที่สองก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าข้อมูลและภาพนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ โดยพบว่ากำลังสร้างฐานที่มั่นขุดคูเลตเตรียมตั้งฐานพร้อมกับเสริมกำลังเกือบร้อยนายอาวุธครบมือค่ะ โดยทหารพรานกองกำลังสุรนารีค่ะ ก็ได้ตรวจสอบมาสักระยะหนึ่งแล้ว และก็ได้เข้าไปพูดคุยกับทหารกัมพูชาจนกระทั่งมีข้อสรุปนะคะ ก็คือทหารกัมพูชาเนี่ยยุติการขุดคูเลตแล้วก็ตกลงถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนทั้งทหารไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะ โดยจะนัดพบกันนะคะตามห้วงเวลาโดยต้องไม่มีอาวุธแล้วก็จะมีการลาดตระเวนร่วมกันด้วย แต่ว่าต่อมาหลังจากเหตุการณ์สงบเรียบร้อยก็มีการปล่อยภาพทหารไทยแล้วก็กัมพูชานะคะนั่งร่วมวงกินข้าวกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งภาพนี้นะคะน่าจะทำให้คนไทยพากันเสียงแตกค่ะ บางส่วนมองว่าเออนี่เป็นวิธีที่ดีนะ แล้วก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการทหารหรือเปล่า แต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะไม่พอใจเอามากๆเลย เพราะว่าเราถูกลุกล้ำดินแดน แต่ว่าสุดท้ายกลับจบลงด้วยการยอมเจรจาแถมยังนั่งกินข้าวกันอย่างสนิทสนมอีก ล่าสุดค่ะทางด้านของกรกฎเกตแก้ว อดีตนักรบเดนตายหลายสมรภูมิค่ะกองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ายปักธงชัย อดีตหน่วยกล้าตายนินจาร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวด้วยความอัดอั้นค่ะที่เห็นภาพทหารเขมรล้ำเส้นโดยที่รัฐบาลไทยไม่ได้ทำการตอบโต้ขั้นเด็ดขาดนอกจากเจรจาค่ะแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียทีไพรีครองเห็นภาพทหารเขมรบุกเข้ามาตั้งฐานในแผ่นดินไทยแล้วนักรบเก่าทหารพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยที่รบปกป้องแผ่นดินมาด้วยชีวิตรู้สึกปวดตับมันเจ็บปวดจริงๆไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแออย่างมากของรัฐบาลที่ทำให้ทหารถูกมองว่าอ่อนแอไปด้วยนี่ถ้าเป็นสมัยมีนักรบดำพรานจู่โจมห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยทำงานอยู่รับรองไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนเพราะพวกเรายิงก่อนคุยทีหลังถ้ามันลุกล้ำเข้ามาอยากย้อนอดีตได้จังเลยครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกแปด นี้พวกเราอดีตนักรบดำพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยกว่าร้อยชีวิตในชุดนักรบดำกูผู้ชนะจะไปให้กำลังใจน้องๆทหารที่ปราสาทตาเมือนธมไปให้เขมรมันเห็นหน้าอดีตนักฆ่าแห่งค่ายปักธงชัยที่เหล่าศัตรูขยาดแค่ได้ยินชื่อของพวกเราแล้วพบกันครับพี่น้อง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง